สวัสดีค่ะ พบกับรายการรู้ชัดทำได้สไตล์กปท.และใน EP นี้นะคะ เราจะมาไขข้อสงสัยเกี่ยวกับกองทุน Long Term Care หรือกองทุน LTC กับคำถามนี้กันค่ะ ขั้นตอนการดำเนินงานของ Care Manager และ Care Giver เป็นอย่างไร
ขั้นตอนในการดำเนินงานของผู้ดูแลผู้สูงอายุนะคะของ Care Manager ในเขตสุขภาพที่ 7 นะคะ ก็จะมีในเรื่องของบทบาทที่สำคัญเลยนะคะ 1 ก็จะเป็นการคัดกรองผู้สูงอายุเนาะแล้วก็โปรแกรมของสปสช.นะคะ แล้วหลังจากนั้น Care Manager ก็จะต้องไปเขียน Care Plan ในโปรแกรม 3C นะคะ เพื่อจะเสนออนุมัติต่อคณะอนุกรรมการเนาะหลังจากที่คณะอนุกรรมการ อนุมัติเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ Care Manager ก็มีหน้าที่ไปทำงานตาม Care Plan ที่วางไว้ แล้วก็ให้ผู้ดูแลผู้สูงอายุไปดูแลตาม Care Plan นะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะ เป็นการประเมินครบ 12 เดือนนะคะ แล้วก็วางแผนในการดูแลในปีถัดไปค่ะ ในการดูแลในช่วง 12 เดือนเนาะ หลังจากที่อนุมัติโครงการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะดูแลในการดูแลช่วงนี้ CM ก็จะให้ผู้ดูแลผู้สูงอายุนะคะ ไปดูแลตาม Care Plan เนาะในแต่ละเคสที่วางแผนไว้นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะประเมินทุกระยะที่เราไปเนาะว่ามีการติดตาม 6 เดือน 9 เดือน 12 เดือน เราค่อยมาประเมินผลอีกรอบหนึ่งอะค่ะว่าผู้สูงอายุกับผู้ที่มีภาวะพึ่งพิงเนี่ย มี พัฒนาการในการที่ดูแลแล้วดีขึ้นไหมมีภาวะแทรกซ้อนไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะข้อพึงระวังของในการทำงานของ CM เนาะก็คือในเรื่องของการประเมินนะคะเราต้องประเมิน ให้แม่นนะคะในเรื่องของ ADL นะคะแล้วก็ การที่เราจะเป็นการวางแผนในการดูแลผู้สูงอายุในแต่ละเคสที่มีภาวะพึ่งพิงอะค่ะต้องพึงระวังว่า จะเกิดภาวะแทรกซ้อนไหมผู้สูงอายุผู้มีภาวะพึ่งพิงได้รับการดูแลตามสิทธิการรักษาที่เขาควรจะได้รับไหมค่ะจุดเด่นของ CM และ CG นะคะก็คือมีจิตอาสานะคะแล้วก็มีเป้าหมายเดียวกันก็คือในการดูแลผู้ที่มีภาวะพึ่งพิงให้มีอาการดีขึ้นค่ะก็เพื่อที่จะช่วยให้ จากติดเตียงติดบ้านก็ให้เข้าสู่ ติดสังคมได้ค่ะอันนี้คือเป้าหมายหลักของ CM กับ CG เลยค่ะ รู้ชัด ทำได้สไตล์กปท.
ติดตามสาระข้อมูลดีๆ เรื่องกองทุนหลักประกันสุขภาพท้องถิ่นได้ตามช่องทางตามนี้เลยนะคะ และจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่สดใหม่กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ YouTube และ Facebook กองทุนหลักประกันสุขภาพท้องถิ่น กปท.และสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับกองทุนหลักประกันสุขภาพท้องถิ่นได้ที่สายด่วนสปสช.
1330 ได้ทุกวันตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ รู้ให้ลึกเข้าใจชัดเจนในรายละเอียดและทำอย่างถูกต้องนะคะ รู้ชัด ทำได้ สไตล์กปท.สุขภาพดีมีหลักประกันท้องถิ่นสร้างสรรค์กปท.สนับสนุนสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
กองทุน LTC หรือเรียกว่ากองทุน Long Term Care นะครับ เป็น งบที่สนับสนุนการดูแลผู้มีภาวะ พึ่งพิงในชุมชนนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องการดูแลระยะยาวในชุมชน มีความร่วมมือของ3หน่วยงานคือท้องถิ่นนะครับ กระทรวงสาธารณสุข แล้วมีงบผ่านสปสช.ในการขับเคลื่อน การดูแลงาน LTC นี้นะครับ โดยมี Care Manager Care Giver แล้วก็มี Care Plan คือแผนการดูแลผู้มีระยะพึ่งพิงในชุมชนให้ได้รับการดูแลที่ดีแล้วก็ทั่วถึงนะครับ ทั่วประเทศซึ่งขณะนี้มีประมาณ 200,000 รายทั่วประเทศนะครับ